สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปนึงครับผม คลิปสั้นๆครับ มีนกฝึกตัวนี้ครับ ลงปีกตั้งแต่ 2-3 วันแล้วครับผม ลงปีก 2-3 วันแล้ว เดี๋ยวอาจารย์หนุ่มเตรียมเพนียดไว้แล้วครับผม มาลองดูกันจะๆเลยครับ ว่านกคึกในกรงครับ เอาใส่เพนียด แล้วก็เตรียมเพนียดไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะห้อยไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะลองเอาใส่เพนียดดูครับเป็นครั้งแรก ครับคึกขนาดนี้จะเป็นยังไงครับ มาดูกันครับ เอาจะๆกันไปเลย เอา ถ้าแน่ก็ให้มันขันในเพนียดครับ อาจารย์หนุ่มเตรียมเพนียดไว้แล้วครับผม ไปติดตามดูกันครับผม ว่าจะดิ้นไม่ดิ้นขันไม่ขันครับผม เดี๋ยวแขวนไว้ที่เดิมมันนี่นะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เตรียมเพนียดไว้แล้วครับผม มาพิสูจน์กันไปจัดๆเลยครับผม ว่านกคึกอยู่ในกรง มันจะกล้าไหมครับ จะกล้าเล่นในเพนียดไหมครับผม เนี่ยปล่อยคารมครับ มีคารมนิดหน่อยครับผม นกขวบกว่าแล้วครับ เตรียมเพนียดไว้รอแล้วครับผม เอาลองดูครับ อาจารย์ทุกท่าน นี่ครับ เตรียมเพนียดไว้แล้วครับ เตรียมเพนียดไว้แล้วครับ นี่ครับจะแขวนไว้ที่เดิมเขานี่แหละ เอาห่าวนี้นักเนอะ มาลุ้นกันครับผม อาจารย์ทุกท่าน อาจารย์หนุ่มก็อยากรู้ครับ ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ เรียบร้อยแล้วครับผม กว่าจะเข้าได้ครับ ตั้งนานครับผม ตั้งเป็น10 กว่านาทีครับ นี่ครับห้อยนี่นะครับ เดี๋ยวลองจะเฝ้าดูครับผม เดี๋ยวผมจะเฝ้าดูครับ ว่าจะกล้าขันในเพนียดไหมครับ จากที่คึกๆนะครับผม อยู่ตรงที่เดิมครับ ห้อยตรงที่เดิมครับ เดี๋ยวอาจารย์หนุ่มก็ จะเฝ้าดูอาการของเขาครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ อาจารย์ทุกท่าน เก่งในกรงแล้วจะเป็นไงครับ อายุก็ได้แล้วครับ ไงครับ นกใหม่ก็คือนกใหม่ เอาถ้ากล้าขันก็มีเปอร์เซ็นต์ครับผม ติดตามไปพร้อมๆกันครับ สัก15 นาทีผ่านไปครับผม เริ่มเรียกนะครับ เริ่มเรียกแล้วครับผม ฝึกวิธีนี้ก็ดีเหมือนกันครับ อาจารย์ทุกท่าน ดีกว่าเอาไปป่าเลยครับผม มันจะไม่ดิ้นดีครับ มันอยู่ที่เดิมมันนะครับ ค่อยๆแย่ตามหน้าบ้านตามอะไรไปครับผม เป็นอีกวิธีหนึ่งครับผม วิธีนี้ผมไม่เคยลองสักทีนะครับ อาจารย์ มีแต่ไปป่าเลยครับผมนะครับ เรียกนะครับ ต้องฝึกตอนคึกๆเท่านั้นครับผม ก็มีบางตัวครับที่ยังไม่คึก นะครับ อย่างตัวทั้งนี้ครับยังไม่คึกครับผม เอาเข้าเพนียดแล้วอาจจะไม่ขันครับผม อันนี้มันคึกครับผม เรียกแล้วครับผม ดีเหมือนกันครับผม แบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ก็ยังเรียกเบาๆอยู่ครับ ไม่ชินที่ครับผม ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมกรงมันน้อยจังจะว่าเลยครับผม เอาครับผมสรุปได้แล้วครับผม เกือบ20 นาทีผ่านไปครับ เรียกครับ เรียกในเพนียดครับ ถ้ากินนอนในเพนียดครับอีกวิธีนึงครับ ไม่เคยฝึกสักทีครับผม เห็นแต่อาจารย์บางท่านเขาใช้กันครับผม ก็เลยลองดูครับเขาท่าดีเหมือนกันครับผม เอาเป็นอีกแนวทางนึงครับ ที่จะลองดูครับผมก็ฝึกนกมาจังครับ ไม่เคยใช้วิธีกินนอนในเพนียดครับ แต่ก็อาจจะไม่ให้กินนอน หลายวันครับผม อาจจะเป็นแค่วันเดียวครับ หรือ2 วันเต็มที่ครับผม แล้วก็จะเอาเข้ากรง ครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับผม ให้มันชินกับเพนียดครับ เวลาเข้าเพนียด เวลาเอาขึ้นเอาลงจะได้ไม่ดิ้นมากครับผม ครับอาจารย์ทุกท่าน ใช้ได้แล้วครับ เป็นอีกแนวทางนึงครับ อีกวิธีนึงครับ แม่เพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกครับชักเริ่มจิตติดใจแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะเอา มา ทำไว้อย่างนี้ครับ มาทำไว้อย่างนี้อีกครับ นะครับ ชุดนี้ครับ เดี๋ยวรอคึกๆแป๊บนึงครับผม ต้องทำแบบนี้ครับผม สำหรับคนมีเวลาน้อยครับผม ครับผม สรุปแนวทางครับผม ใช้ได้ครับ วิธีนี้ใช้ได้ครับผม สรุปแนวทางนะครับผม เป็นครั้งแรกครับที่ทำอย่างนี้ครับผม เอาเข้าเพนียดแล้วก็แขวนไว้ที่เดิมครับ เอาดีเหมือนกันครับผม มีความรู้มีสาระมี สิ่งที่ท้าทายครับใหม่ๆครับ ต้องทำให้เห็นกับตาอย่างนี้ครับผม ถ้างั้นก็จะไม่เชื่อ ในสายตาตัวเองครับ เอา อย่าลืมครับ จบคลิปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ให้ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ ของอาจารย์หนุ่มด้วยนะครับผม มีสาระมีความบันเทิงครับ แทรกปนกันไปครับ ทุกคลิปทุกอะไรครับ เล็กๆน้อยๆครับ วันนี้ก็ ก็จะขอลาไปก่อนครับ กับเจ้าไม่มีชื่อครับผม สวัสดีครับ